ทำอะไรคะแต่เช้าสวัสดีลูก
ผิงไฟ
สวัสดีค่ะทำอะไรคะ
ผิงไฟค่ะ
ผิงไฟ อากาศเย็นสำบายบ่ลูกมื้อนี้
โอ้ยไม่เย็นไม่สบายเลยค่ะ
เย็นบ่สำบาย <laughs> เย็นแบบใดเย็นบ่สำบาย
มันเย็นเกินไป
เย็นเอ้ยเย็นเกินไปคนจ่อย <laughs>
เอ๊ะแล้ววันนี้หนูแปลกอะไรไหม
ว่าหยัง
เดี๋ยวไม่แปลกหนูเลยเหรอวันนี้น่ะ
อะไรเดี๋ยว
นี่ไงนี่
เอ้า
เสื้อหนูเนี่ย
กะจังว่าน่ะสมาใส่ได้ใส่เสื้องามแท้
มี เอฟ ซี ส่งมาให้ค่ะ
ป๊าด
ขอบคุณช่วยสวยๆนะคะ
เอฟ ซี เอฟซี
ค่ะ
ทางไหนน้อคือมาน่ารักแท้ ใส่คือคือแหมเสื้อตัวนี้แหมลูก
หนูลืมซื้อ
สวยด้วย สวยด้วยทั้งสวย ระวังฝุ่นมันจะเข้าตานะ
ลมพัดตึง
เออถ้ายายเพ็ชรใส่ได้ยายเพ็ชรก็สิใส่นำอยู่นี่ <laughs> แต่สงสัยสิใส่ได้แขนเดียว <laughs> โอ๊ย
มาขยายแขนได้ด้วยนะคะ
เพราะว่ายายเพ็ชรอ้วน
มีหมวกด้วย
<laughs> ไหน <laughs> เอาหมวกขึ้นดีๆสิลูก อาน่ารักจังเลย เอฟ ซี ทางไหนน้อส่งมาให้อีหล่า
เดี๋ยวกันนะ
ขอบบุญขอบขอบคุณในความรักความแพงอีหล่าน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้ ที่ให้ความรักความเมตตาบ้านศรีวิไลกับอีหล่าน้อยธิดาลาวลิงน้อยไหมค่ะ ว้ายเสื้อตัวนี้แหมยายเพ็ชรซะมามักแท้
นูติหนูใส่คู่กับทรงลาย
ใส่โคกับพงลายสวยตัว
อุ้ย
ทรงลายสวยโอ้ยยายเพ็ชรก็มัก เออ เมลอนก็พอเมลอน เออ
หน้าหนาว
วัน วันที่สิบเจ็ดนะพี่ไฟเล่าให้ยายเพ็ชรฟังเมื่อเช้านี่ ว่า วันที่สิบสิบเจ็ดนะพี่ไฟ เขาจะ ประประชิมนิเทศนักนักศึกษา
ปัดชิมคืออะไร
คือ คือประชุม วันนักศึกษาจบชั้นมสามกับมสี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ แล้วทีเนี้ยพี่ไฟก็เลยบอกว่า วันที่สิบเจ็ดประชิมนิเทศนักศึกษาแล้วก็จะมีการถ่ายรูป แสดงความยินดี ยายเพ็ชรก็เลยจะชวนหนูว่า ถ้าหนู ไม่ติดภารกิจอะไร ไม่ได้ไปไหนถ้าถ้าไม่ลำบากเกินไป ก็ไปถ่ายรูปกับพี่ไฟนะ
เอ้ยค่ะค่ะ
ถ่ายรูปแสดงความยินดีกับพี่ไฟที่โรงเรียนนะถ้าไม่
คนเยอะไหมคะวันนี้
ก็ ก็น่าจะเยอะปะปายก็จะมีนักเรียนกับผู้ปกครองเขาแหละก็เยอะอยู่หรอกลูก เพราะว่ามสามกับมสี่ ชวนน้องธิดาลาวถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็ไปถ่ายรูปกับพี่ไฟนะ
ค่ะ
<laughs> พี่ไฟจะเป็นพี่มสี่แล้วนะทีนี้
อ้าวเหรอคะ
ขึ้นมสี่แล้ว
พี่มังกรเหรอคะ
พี่มังกรก็ขึ้นมสอง
มสอง
ใช่ <laughs> พี่มังกร
หนูก็ตามหลังพี่มังกรไปติดๆเลยนะ
จ้า หนูก็อดทนเอาใช้เวลาอีกก่อนลูก ค่อยว่ากันหนูน่ะ <laughs> ตามกันไปติดๆนี่แหละ <laughs> เดินตามตูดกันไปนี่แหละ
พี่บอยกับพี่มังกรห่างกันกี่ปีเหรอคะ
<laughs> พี่ฟายจะขึ้นมสี่อ่า ตอนนี้พี่ฟายอยู่มสาม พี่มังกรอยู่มหนึ่ง ห่างกันสองปี
อายุเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่ อายุห่างกันสองปีเออเป็นยังไงลูกเมื่อคืน นอนดึกไหม
ดึกค่ะ
อะ
ก็ศูนย์ศูนย์ค่ะ
นอนอีหยังเกาะ
นอนศูนย์ศูนย์ค่ะ
นอนศูนย์ศูนย์แม่นหยังเหรอศูนย์ศูนย์เที่ยงคืน
อ่า อ่ะ
เที่ยงคืน นอนยังดึกแท้
หนูเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ
อ๋อ ตอนดึก อืม ไอซิดพี่ไปใส่แต่เช้าบ่เห็นรถแล้ว บ่แม่นซิดพี่ลอยกลับบ้านแล้วติ
ยังไม่ตื่น
มาไม่เห็นรถสิพี่แล้ว
ปกติ ตาจันจะมาแล้วนะคะเอ้ยพรุ่งเมื่อวานนี้ตาจันมาหกโมงเช้าเลยนะ
หกโมงเช้าอ๋อ
ค่ะ ตาจันมานึ่งข้าวไปต้มนมให้น้อง
อ่าแต่จันขึ้นน่ารักเถอะวะ <laughs> มีอะไรจะเล่าให้พ่อพ่อแม่แม่เราฟังไหม สบายสบายกับเช้าวันสดใส อากาศสดชื่น
โอ้ยหนูจะเล่าเรื่องนี้อยู่เดี๋ยวหนูลืม ลืมความฝัน
<laughs> ฝันว่าจังไดอีกเลี้ยงหน่อยเอ้ย
หนูฝันว่าอะไรไม่รู้มันลืมนะ
อืม
อยากเล่าอยู่
ค่ะ
เช้าวันนี้ที่นอนลาคาเฟ่
เออ ที่บ้านเราจะทำอะไรวันนี้ ที่นอนนาเรา
บ้านเรา
จะทำอะไรบนลานเพลินเราจะทำอะไรวันนี้
เอาเทปูนอ่ะ
เออ
เทปูน
เทปูน
ขอบคุณที่ช่วย ค่าเทปูนบ้านศรีวิไลเราด้วยนะคะ หนาว
ได้พอหรือยังอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs>
ยายเพชรจะมาร่วมเทด้วยไหมคะ
มาสิ
เอ้าเหรอคะ
ค่ะ
เอ้ายายเพชรไม่ติดงานนะคะ
ติดงานก็ช่วงพักไง มันก็ไม่ไกล
พักเขาพักกี่ชั่วโมงคะ
พักหนึ่งชั่วโมง
โอ้ พอดีเทเสร็จอุ้ยไม่เทเสร็จแล้วเนี่ยมันเยอะ
อืม
เราจะเทไปแต่นี่เลยเหรอคะ
ก็เห็นว่านี่แหละ
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทปูนเราเลยนะคะ
เอาเหรอไปไปแล้วพ่อภูพ่อภูบอกว่าจะเทเทพื้นบริเวณลานนี้แหละ ลานลานที่เป็นลานดินที่เต็มพื้นที่ทั้งหมดนี่นะคะ
นี่เหรอคะ
แล้วก็มีโปรเจกต์ว่า จะทำจะทำเนี่ยหนูนี่ตรงเนี้ย เอ่อยายเพชรได้ยินพ่อภูพูดว่า จะทำน้ำตกอเมซอนด้วย อ๋อนี่แถวนี้เนี่ยบริเวณนี้อ่าทำน้ำตกอเมซอน เสร็จแล้วบริเวณนี้ก็ จะเทพื้นลานเพลินบ้านศรีวิไล อ่าแล้วหนูจะช่วยพ่อกับแม่ยังไงบ้างล่ะลูกวันนี้เราจะทำอะไรช่วยกัน
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะช่วยแล้วหนูทำไม่เป็น
<laughs> ช่วยให้กำลังใจสิคะเออ
นี่โอเคค่ะแล้วหนูก็จะมาหนูก็จะเทปูนเทลงตรงนี้หนู
อ่า
ไปเกลี่ยเกลี่ยให้มันเรียบ
ก็ช่วยยกช่วยกันทำเนี่ยคนละไม้ละมือ
ยกของ
เออยกของ
ยกไหล่
ยกของยกไหล่ยกของยกไหล่ <laughs> แม่เจี๊ยบกลับดึกไหมลูกเมื่อคืน
ก็ไลฟ์สดเสร็จล้างหน้าเสร็จก็กลับค่ะ
เอาเหรออ๋อ
ไม่ดึกเท่าไหร่
ไม่ดึกมาก
อุ้ยเดี๋ยวหนูจะให้ดู นี่หอยแตนตอดหนู
<laughs> มันไปตอดตรงไหนหนูไปจับที่ไหน
หนูหนูไปหนูไปข้องัววันนี้หนูหนูไปปีนขึ้นในหว่างมีอ้นต้นอ่ะหนูว่าจะไปขี่อ้นต้นมันมันมีห้างกันอยู่ใน
อ๋อ <laughs>
ไม้ข้างบนเนี่ยที่มันเป็นภูเขาเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้หนูจับมันมาตอดปุ๊บ
เอ้ยแล้วหนูทำยังไงล่ะ
แล้วก็กระโดดลงแล้วก็วิ่ง ไปหาตาจัน
<laughs> วิ่งดักมดลิงกิ่งเลย
ตาจันก็เกลือนม
เออวิ่งดักมดลิงกิ่งเลย
มันคันตอนนี้
เออเอายาหม่องมาทาลูกไม่เป็นไร
มันเกาได้ไหมคะ
ได้แต่ แต่มันถ้าเกาแล้วมันจะขึ้นเป็นเป็นผื่นอีกก็ปล่อยมันไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
อันนี้ อันนี้มันไม่มันไม่บวมเลยนะคะ
ค่ะเออ
มันไม่บวมแต่ว่าตอนตอดเจ็บมากเลยหนูก็คิดว่าหิน หินมันมาตอดหนูแน่เลย
<laughs> โอ้ยแต่สิตนศาสตร์เด็กหน่อยไหม
ตับหินลิ้นยุง
อืม โอ้บรรยากาศดีค่ะค่ะนอนนามาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> พ่อปู่สิเอาบุญเทพื้นค่ะ <laughs> อะไรนะลูก
ยังไม่หายหนาวอยู่นะคะ ยังไม่หายหนาวเลยนะคะ
ยังไม่หายหนาวโอ้ยเดี๋ยวสายมาก็ร้อนแล้วเพราะว่ามันมีแดดออก
อืม
แดดจ้าเลย ไปหาเนี่ยช่วยกันดูดิต้นไม้ได้กินน้ำหรือยังแต่เช้านี่ ตื่นขึ้นมาเนี่ยต้นไม้ได้เราได้กินน้ำหรือยัง
ไม่รู้ก่อนนะคะ ยังเลยค่ะ
ต้นไม้ยังไม่ได้กินน้ำเลย
เดี๋ยวหาน้ำมาให้ต้นไม้ก่อนนะคะ
อ๋อ หาน้ำมาให้ต้นไม้กินโอ้ดอกราตรี ยายเพ็ชรชอบนี่ หาน้ำมาให้ ต้นไม้กิน บ้านสวนนอนนา
ตรงนี้ได้กินแล้วยังไม่ได้กินเลยค่ะ
อากาศเย็นสบายได้บรรยากาศ ดีดีค่ะระวังตกนะลูกมันมีท่าลงอยู่เนาะ มันมีท่าลงอยู่ อืม ต้นจำปาหนูลง ลงดินนะกี่ต้นละต้นจำปาหนูน่ะ
ต้นไหนเหรอคะ
อืม
อันนี้ต้นแจมปามี มีสี่ต้นเนี่ยค่ะ
อืม
ต้องว่าจะลงอีกนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ไงดอกราราตีน ราตี
เออ ดอกราตรีมีกลิ่นหอม
ดอกราตรี
เออ
ว่ามันหล่น
หล่นนะลูก มัน มันก็ร่วงไปตามกาลเวลา
มันจะเกิดอยู่ไหมคะ
ก็ถึงฤดูกาลมัน มันก็จะแตกใบแตกยอดออกมาอีกครั้ง
เอามันหมดฤดูกาลเหรอคะมันร่วงวันนี้
เออ ก็ดอกมันร่วงมาแล้วมันก็จะมีช่วงอายุมันว่ามันอยู่ได้กี่วันกี่วัน แล้วมันก็จะร่วง เหมือนคนนี่แหละลูก อายุเพิ่มขึ้น โตขึ้น ก็กลับคืนสู่ธาตุดินน้ำลมไฟเหมือนเดิม เออ ไม่มีใครอยู่ค้ำโลก มีแต่โลกอยู่ค้ำคน <laughs> ไม่มีใครอยู่ค้ำโลก มีแต่โลกอยู่ค้ำคน ถึงวันเวลาก็ย่อยสลายไปตามกาลเวลา ใช่ไหมลูก
ค่ะ
เอ้า หนูมีอะไรจะฝากถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เราไหม
มีอยู่ค่ะ
วันนี้ฝาก อ่า แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เรา
ค่ะน้องธิดาแล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะที่มอบให้บ้านศรีวิไลเฮานะคะ ที่ช่วยกัน เออเทปูนนะคะโอนมาลัยมาให้เทปูนนะคะ ขอบคุณ
เพื่อทำลานเพลินบ้านศรีวิไล
ค่ะเพื่อทำลานเพลินขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย